ห่อยาวๆ ใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน ห่อให้ดูสองสามอันค่ะ อันนี้แป้งของเราใหญ่เกิน เราก็ไม่ต้องเอาหมด ไส้เล็กไส้น้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ เป็นอาหารว่าง อาหารกินเล่น งานเลี้ยงค่ะทุกคน โอเค อันนี้จะทอดไฟกลางๆ นะคะทุกคน อันนี้ห่อสวยมากอันนี้ โอ้ย กำลังเหลืองค่ะ อันนี้อันพิเศษ <laughs> อันใหญ่กว่าใคร ทอดลองชิมดูสองอันนะคะทุกคน เป็นยังไง อันนี้อันพิเศษค่ะทุกคน อันเดียวอิ่ม อันนี้ห่อค่อยยังชั่วหน่อย โอเค หัดห่อด้วยค่ะเด้อ มาค่ะ ทอดเสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มปอเปี๊ยะทั่วไปค่ะ หัดทำเด้อค่ะเด้อ เอา น้ำถ้วยน้ำจิ้มเราก็โอเค เอามาลองทอดสามอันเด้อค่ะ อันนี้อันพิเศษ อันเดียวอิ่มนะคะ ผักโหมชีส ทอดใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ อุ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน แม่ก็จะหักเลยนะ ใช่ไหม ชีสก็อยู่ ชีสเราไปไหนหมดล่ะ โอเค อันนี้ชีสเยอะค่ะทุกคน ชีสก็จะร้อนๆแบบนี้ อ่ะหนูอ่ะ ลูกสาวเขาชอบชีส อ่ะ ร้อนนะ ถ้าอยากให้เยิ้มก็ใส่ชีสเยอะค่ะทุกคน อ่ะ เร็วๆ ถือเอา ถือเอา ถือเอาถ้วยน้อยด้วย เอา น้ำจิ้มก็หล่น อันนี้น่าจะ ไม่ขอจิ้มหน่อย <laughs> น่าจะชีสน้อย แล้วแต่คนชอบชีสเยอะชีสน้อยนะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะออกมาแบบเนี้ย แต่ถ้าเยลิซ่าก็จะไม่ชอบชีสเยอะ เอา เอา จะให้ลูกชีสเยอะๆ เนี่ย เอาหนูอะ อ้าปากกว้างๆ อร่อยค่ะทุกคน สมมุติว่าเรามีงานเลี้ยงหรือว่าร้านอาหารอะไรก็ทำได้นะคะทุกคน รสชาติดี ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย ชีสเขาก็อร่อยอยู่แล้ว เอา อ้าปากกว้างๆ อ่ะ อ้ำหมดเลย กรอบกรอบ แต่อันนี้ของเยลิซ่าเนี่ย อันนี้เขาก็จะมีชีสเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้เยอะเหมือนอันนี้ ก็จะอันไหนที่ชีส นี่ค่ะ อร่อย จะไม่ค่อยกินปอเปี๊ยะนะคะทุกคน แต่เห็นเพิ่นทำเนาะ เพิ่นอยู่สวีเดนเนาะ ก็เลยลองทำตาม อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ชีสเยอะ เอาหนูอะ มา แม่ป้อน มาเร็วเร็ว อ่ะ อ้ากว้าง โอเค อร่อยค่ะ ลองทำนะคะ